ทีนี้เถิบทางนี้นิดนึงครับเถิบทางนี้
อ่า
เถิบทางเรายืนตรงนี้
แอบส่องแอบส่องนะคะ เบื้องหลังนิดนึงค่ะ
อันนั้นยั่วและอันนี้สองคน
ยืน
อันนี้เป็นพระเอก MV อยู่นี้ช่างบ๊อบ
เถิ บเดินข้างหน้าอีก เดินอีกตรงนี้
อ่า
ตรงนี้แหละ แล้วเรายืนอย่างนี้เลยยืน
น่ะ เนี่ย
บ๊อบยืนมานี่บ๊อบ
ยืนมาแล้ว
ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะมีพระเอกแล้วก็มีมากกี้กับอันนี้ไงมากกี้กับยาย่า
ยืนตรงนี้ ครับ
ทำไมเหรอ
พี่บ๊อบต้องยืนควง
ไปยืนค่ะ
เอาเหรอ
บ๊อบต้องควงสองคนนี้
เป็น พักไปก่อน
เพื่อนๆไม่ไลค์ไม่แชร์ไม่ได้นะคะ
อันนี้พระเอกต้องยืนควงสองคนหรือเปล่า
ต้องยืน เดี๋ยวผมวางเฟซ
ดังเมื่อนี้แหละมึง
แอบดูนะคะ อันนี้มากกี้ อันนั้นยาย่า อันนี้พี่บ๊อบนะคะ อันนั้นพระเอก MV นะคะ มากกี้ยาย่า
ที่จริงเขาก็เหมาะสมกันนะพี่นะ ที่จริงเขาก็เหมาะสมกันแล้วนะพี่นะ
ดูเหมาะสมค่ะ
ที่จริงแล้วมันได้แล้วนะพี่
ดูนะคะฟ้ากระเหี่ยวเลยนะคะ
หนูต้องแบบไหนอ่ะบอก
แต่เราไม่บอกว่าเราทำอะไร
ขอเข้ามานิดนึงครับ
ถ้าเพื่อนๆไลค์และแชร์ให้
หมดเมียหลายขวดนะพี่เนี่ย
มันก็
พี่แจ็คเยอะๆนะคะ
จะเบี้ยวลงได้
เราต้องเอียงมาทางนี้
เดี๋ยวพี่แจ็คจะปล่อยของปล่อยคลิปจริงเร็วๆนี้นะคะ ปล่อยของ <laughs> มากกี้กับยาย่าทำงานเต็มเหนียวเลยลูก
ต้องมาแบบว่า
โอเค
ทำไงอ่ะทำไงอ่ะ
เล่นกับผมอ่ะเล่นคือ จะอะไรจะกอดจะอะไร
พี่หนูกระดงเสื้อพี่ได้ไหม
ไม่ก็ต้องขนาดนั้น